สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Teach นะคะ คือเป็นช่องที่จะมาแนะนำวิธีอะไรต่างๆ นานานะคะ นี่เลยก็มีเยอะมากนะคะ ซึ่งบางอย่างคุณอาจจะรู้ บางอย่างคุณอาจยังไม่รู้ บางอย่างหลายคนอาจยังไม่รู้ ถึงคุณจะรู้แล้ว แต่ก็อาจจะมีคนที่ยังไม่รู้นะคะ แอดก็เลยจะมาทำเป็นคลิปไว้ให้ เนาะ ใครอยากรู้ว่ามันมีอะไรมั่งก็เลื่อนๆดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย ช่องนี้จะมีแอดมินอยู่ด้วยกัน2คนนะคะ ก็มีแอดมินผู้ชาย แอดมินผู้หญิง เอาละมาเข้าเนื้อหากันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดจะมาสอนวิธีทำให้ YouTube นะคะ เป็นพื้นหลังสีดำ หรือที่เรานิยมมาเรียกกันว่าโหมดกลางคืนนั่นเองนะคะ คือ เวลาเราเล่นมือถือเล่นคอมตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเป็นแสงสีขาวแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะรู้สึกแสบตา แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีเข้มสีดำเนี่ย มันจะรู้สึกซอฟต์ลงแล้วก็สบายตามากขึ้น นะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะให้เล่นมือถือได้ยาวๆนะคะ แต่มันก็สบายตากว่า ถนอมสายตากว่าสีขาวเนาะ เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณก็ล็อกอินอะไรเข้า YouTube ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นก็มากดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะ ตรงนี้แหละเนี่ย ตรงชื่อตัวเองขวามือบนเนี่ย ก็กดเข้าไปนะคะ กดเข้ามาก็จะเจอแบบนี้ อันนี้คือเป็นช่อง Easy Teach ของเรานะคะ พอเข้ามาปุ๊บก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุด จะเห็นคำว่าตั้งค่านะคะ ตั้งค่า สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ผ่านมือถือนะคะ อย่าลืมเปิดคลิปแบบเต็มจอนะคะ จะได้เห็นชัดๆ ถ้าเกิดเปิดแบบครึ่งจอนะ ด้านบนกับด้านล่างอาจจะหายไปสำหรับมือถือบางรุ่นนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมเปิดเต็มจอเนาะ เอาล่ะ พอมาที่ตั้งค่าแล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นนู่นนี่นั่นมากมาย ก็มาที่อันแรกเลยค่ะ ทั่วไปเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมีภาษาอังกฤษไหมนะ ของแอดเป็นภาษาไทยนะคะ ก็เนี่ยกดเข้าไปคำว่าทั่วไป เห็นไหมคะ มันก็จะมีเนี่ย ธีมสีเข้ม ตอนนี้มันเป็นสีขาวอยู่เห็นไหม พื้นหลังเป็นสีขาว ถ้าเราอยากให้เป็นโหมดกลางคืน เราก็มากดตึ้ง เห็นไหม เป็นสีดำแล้วค่ะ อ่ะ มาดูออกไปข้างนอกกัน นี่นะคะ เห็นไหมว่าทุกอย่างเป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว ยากไหม ไม่ยากเลยนะคะ จะเข้าช่องไหนดูอะไรก็สีดำหมดนะคะ เนี่ยดำหมดเลย จะดูช่องใครก็สบายตากว่าเดิมเยอะนะคะ รู้สึกซอฟต์ลงใช่ไหม โอเค ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันบ้างเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะ คลิปอาจไม่ยาวมาก แต่ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย